สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 19:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมีคาเอล เฮมนีตี วินเดอร์ เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยและคณบดีคณะทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางรัตนวดี เฮมดีตี วินเดอร์ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์ช้างเผือกแก่เอกอัครราชทูตในโอกาสดังกล่าวด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางกีสติ เวสฟาเลนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นายอับเดลลาติฟ มูฟากี คู่สมรสของเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 20:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ พลเรือเอกเดชาบุญนาครองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นเงินจากกองทุนราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักเพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย นายศิวนาถ ฤชุพันธ์นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานพยากรณ์การกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 20:35 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดคณะกรรมการบริษัทและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นายประจักษ์ตั้งคารวะคุณ ประธานที่ปรึกษากลุ่มบริษัท TOA และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร